สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการเจาะรังกันนะคะ ว่าเจาะรังดุมแบบนี้ทำแบบไหนนะคะ นี่ ว่าเจาะอย่างไรขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ ก็พอทำได้ค่ะ ตัวนี้ผ้าบางนะคะ อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า มาดูวิธีการทำรังกระดุมนะคะ อันนี้เป็นรังกระดุมผ้านะคะ ที่เราจะมีการเจาะก็เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเตรียมผ้าขนาดนี้นะคะ ขนาด2นิ้วคูณ2นิ้วค่ะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นรังดุมเรามีกี่รังก็ตัวนี้มี5รังนะคะ เราก็จะมีการนี่อ้อยเย็บมาแล้วเป็นบางส่วนนะคะ นี่เราจะเย็บแบบนี้ค่ะ เย็บแค่หัวท้ายแบบนี้ แล้วก็มีการย้ำแบบนี้นะคะ นี่ย้ำแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าวิธีการเย็บนะ เหลืออีก2รังค่ะ ที่อ้อยจะเย็บให้ดูนะคะ เราก็จะใช้ผ้าแบบเนี่ยที่เรารีดกาวเสร็จแล้วนะคะ วางไว้ใต้ล่างนี่ค่ะนะคะ วางไว้ใต้ล่างแบบนี้นะ นี่กะตำแหน่งให้เขามองดูกึ่งกลางอะนะคะ ก็เดี๋ยวมาเย็บกันค่ะ เราจะต้องย้ำหัวท้ายนะ รังกระดุมเราใหญ่เท่าไหร่เราก็กะตำแหน่งไปนะคะ เราก็ปักเข็มไว้ที่ตรงตำแหน่งที่เราจะเย็บนี่นะคะ นี่นะคะ ย้ำเลยก่อนนะ ต้องเปิดได้ถี่หน่อยนะคะ ทุกคนนะ นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะ เนี่ยเมื่อเราได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน เราจะมีการย้ำหัวท้ายไว้แบบนี้นะคะ โดยที่เวลาเราเย็บเนี่ยช่วงตรงเนี้ยเราจะต้องให้ตรงกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเปิดรังแล้วอ่ะเขาจะเยื้องนะคะ ไม่ได้นะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เหลืออีกรังนึง นี่นะ เอาวางด้านถูกประกบกันนะ สรุปว่าเอาด้านถูกประกบกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็วางให้กึ่งกลางค่ะ แล้วก็เย็บไป นี่นะ อย่าให้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ ได้ไหม เนี่ยค่ะ ได้แล้วเนี่ย แบบนี้นะคะ ได้ครบ5รังแล้วค่ะ เราจะต้องผ่าเลยค่ะ ผ่ากึ่งกลางเลยนะคะ ทุกคน ผ่ากึ่งกลางก่อนนะ นี่ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ผ่ากึ่งกลางเลยนะ เนี่ยค่ะ ผ่าไปเลย ผ่าให้ได้เท่ากันนะ ไม่งั้นผ้าเขาจะเหลือไม่เท่ากัน นี่ เมื่อเราผ่าแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคน เนี่ย เราจะเห็นว่าแบบนี้นะ ผ่าแบบนี้นะ ผ่าแล้ว นี่ตรงนี้อ้อยยังผ่าไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย เนี่ย ต้องผ่าให้ได้ครึ่งเลยนะเนี่ย อันนี้เมื่อกี้มัวแต่มองนี่อยู่ หลังจากนั้นเราจะมาเปิดด้านในค่ะ เปิดด้านในอีกทีนะ ทีนี้ด้านในเราจะต้องเปิดคลิปเป็นมุมนะคะ สุดแต่ไม่ให้เลยนะคะ ค่อยๆนะ เนี่ย ต้องใช้กรรไกรคมๆนะคะ ทุกคนนะ ไม่ให้เลยนะเนี่ยแบบนี้ค่ะเนี่ยให้เขาเป็นมุมแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งทำแบบนี้ คือใครจะเย็บเป็นสี่เหลี่ยมเลยก็ได้นะแต่ของอ้อยเนี่ยมาตอนหลังให้ทำแบบนี้ คือไม่ใช่มาตอนหลังหรอกคือเห็นช่างเย็บเขาทำกันแบบนี้เราเคยแบบอยู่ร้านตัดเสื้อผ้ามาเงี้ยเราเห็นเขาทำแบบนี้รังมันคมดีค่ะทุกคนนะเขาจะไม่เป็นมุมหลังจากนั้นเราก็เปิดเข้ามาค่ะ หลังจากนั้นเราก็เปิด ยัดผ้าที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเข้ามานะคะ นี่เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนนะ แบบนี้จ้านะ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  นี่จ้ะเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ทีนี้ตรงนี้เราจะเห็นว่าด้านนอกเขาจะเป็นแบบนี้เราก็ต้องจับสองฝั่งนะให้เท่ากันนะคะ นี่นะเราก็ใช้เข็มหมุดปักเขาไว้แบบนี้นะคะกัดคำนวณให้เขาใกล้เคียงกันนะคะถ้าเขาเยื้องหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะเดี๋ยวรังดุมมันก็ปิดแต่ถ้าเราทำได้เป๊ะมันก็จะสวย นะคะนี่ ถ้าผ้าลายๆเราก็มั่วไปได้อยู่นะแต่ถ้าผ้าพื้นๆมันจะเห็นชัดค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ เมื่อเราจัดออกมาแล้วเนี่ยเมื่อเราขีบดีเนี่ยลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะหลังนั้นเราจะมาเย็บตัดหัวท้ายกันค่ะนะคะเย็บตัดหัวท้ายก่อนนะมาดู นี่นะจับแบบพับให้ดีก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยพับตรงเนี้ยนะจัดตรงเนี้ยให้เป็นแบบมุมอย่างนี้นะคะให้เขาเป็นแบบเนี่ยให้เขานอนแบบว่าเท่ากันสองฝั่งแล้วก็จัดตรงที่เราจะเย็บตรงเนี้ยเนี่ยที่ว่าเราคลิปออกมาเนี่ยตรงเนี้ยให้เขาเป็นสามเหลี่ยมแบบสวยๆนะก่อนจะเย็บดูก่อนว่าเขาพลิกออกมาข้างนอกหรือเปล่าถ้าเขาพลิกมาเราต้องจับเข้าไปข้างในนะเพราะการมาเลาะนี่จะเลาะยากมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเลาะไม่ได้ด้วยนะบางทีลุยด้วย เพราะว่าความที่รังเขาเล็กไงตรงเนี้ยนะคะหลังจากนั้นเราก็ย้ำค่ะย้ำโดยใช้ได้ แห่งถี่ๆเลยนะคะ ย้ำไปนะช่วงเนี้ยเราจะเย็บเขาเรียกว่าตัดรังเนี่ยตรงเนี้ยให้เขาเป็นมุมนะคะ หลังจากนั้นเราจะได้แบบนี้ค่ะ นี่เราได้หนึ่งฝั่งแล้วค่ะทุกคนนะนี่เมื่อได้แล้วเราก็ถอดเข็มหมุดออก นี่เราก็จะได้แบบนี้ค่ะคมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะแบบนี้เหลืออีกฝั่งหนึ่งเราก็จับมาค่ะ จับมานะเราก็จับจัดแบบนี้ค่ะ จับเขาให้ดีนะจัดเขาให้ดีอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกอะแหละว่าดูข้าง คือต้องทำอย่างระวังอย่างที่บอกอะแหละคือเรากลัวว่าเขาจะโผล่มาแต่เขาไม่โผล่นะเห็นปะเนี่ยเขามองดูไม่โผล่เราถ้ารู้ว่าเขาไม่โผล่เราก็จับเข้าไปใหม่หลังจากนั้นเราก็มาจัดด้านในอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็เย็บเย็บตัดมุมนะคะ เย็บให้ดีอย่าไปกินตัวเสื้อนะคะเพราะว่าถ้ากินตัวเสื้อเราต้องเลาะนะไม่งั้นมันจะเป็นแบบ หยิกๆอ่ะไม่งั้นเขาจะเป็นแบบยังไงอะ เป็นรอยอ่ะ นี่นะคะได้แล้วหนึ่งหลังนะ เห็นชัดเลย <laughs> โอ้ยมันใกล้เกินไปไหมเนี่ยทุกคนเนาะมันใกล้ไปแล้วนี่อันนี้นะเมื่อเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะนี่ค่ะเราก็จะได้มุมแบบนี้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมองดูยับเยินหน่อยนะคะข้างในนะนี่ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งคือเราจะต้องทำไปแบบเจาะไปนะอ้อยจะไม่ไอ้นี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลุ่ยนะคะ จะทำไปทีละอันหรือว่าใครจะบางทีอ้อยก็ผ่าไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาจับมุมทีละอันแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูทีละขั้นตอนไปอย่างเงี้ยนะคะจนกว่าจะเสร็จละ5ลังเนี่ย คือการเจาะของอ้อยนี่เจาะช้านะบางคนเขาเจาะไม่กี่นาทีเองนะ แต่ของอ้อยนี่มันไม่ได้อะ มันจะช้านะโอ้เจาะรังนี่ไม่ชอบเลยอะ พอเจาะรังเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาสอยรังอีกนะตอนเปิดนะ ก่อนจะเปิดใส่รังดุมอ่ะ นี่นะคะอ่ะคลิปนะ นี่จะเป็นช่วงคุยไปแล้วนะทำให้ดูเพราะว่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะ นี่ก็จะทำแบบคลิปให้ดูอ่ะ ทำวิดีโอให้ดูแบบนี้เลยถ่ายไป พอดีเครื่องโทรศัพท์มันว่างอยู่เพราะว่า พักนี้อ้อยไม่ค่อยได้ถ่ายงานมากไง เพราะลงแต่งานตัดเย็บนะคะ ก็เลยความจริงงานตัดเย็บเนี่ยคนดูน้อยนะแต่อ้อยก็ลงไปนะคะเผื่อให้สำหรับมือใหม่ใครที่อยากทำตามหรืออะไรเงี้ยค่ะนี่นะคะเมื่อเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะเราก็เหมือนเดิมนะจับเนี่ยตรงนี้แหละสำหรับมือใหม่อ่ะจะทำยากเพราะว่าเหมือนกับว่ามือเรายังไม่ไปอ่ะอย่างอ้อยนี่กว่าจะได้ขนาดนี้ก็คือจับแล้วมันก็ยังอุ้ยพลิกซ้ายพลิกขวามันไม่ปิ้นมาง่ายๆอย่างนี้นะแรกๆอ่ะนะคะเนี่ยเขาจะไม่ปิ้นอย่างนี้ง่ายๆแบบอ่ะทีนี้อ้อยจับฝั่งเดียวก่อนนะเย็บก่อน นะคะทีจับฝั่งเดียวทำไปตามอารมณ์เรานี่แหละอยากทำตรงไหนเราก็ทำก่อนได้นะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะทำไปนั่นแหละ นะเดี๋ยวอ้อยเย็บก่อนเพราะว่าพออย่างที่บอกอะพอเราคลิปแล้วเราต้องรีบเย็บนะคะไม่งั้นเราถือผ้าไปมาล้วงนู่นล้วงนี่ผ้าเขาไอ้นี่อีกนะ อ่ะ ผ้าเขาก็จะลุ่ยอีกนะ เพราะว่าเขาน้อยไงช่วงเนี้ย นี่ได้แล้วจ้ะหนึ่งฝั่งนะคะนี่ไอ้ฝั่งมองเห็นไหมเดี๋ยวไปถึงผ้าพื้นนะเดี๋ยวผ้าพื้นจะมองเห็น ด้านนี้จะเป็นไง ด้านนี้เหมือนกับเราขีบไม่สุดนะถ้าขีบไม่สุดมันจะมองดูตึงๆทุกคนพอละอ่ะ เขาเป็นลายผ้า นี่นะคะเราก็จับไปเนี่ยค่ะ นี่นะ ข้อดีของผ้าลายมันดีตรงนี้แหละตรงที่เราบางทีลักไก่ได้อะ มองดูเท่าไม่เท่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เอาพอได้อะไรนะแต่ถ้าเกิดรังผ้าพื้นนะมันจะเห็นง่ายไงเราก็ต้องเก่งมากเลยทำให้เป๊ะมากเลยนี่นะคะ จับไปเนี่ยค่ะนะคะ ทีนี้เราก็ ดึงดีๆนะคะแล้วก็เย็บไปจ้ะนี่ได้2ลังแล้วนะคะทุกคนดูไปยาวๆเลยนะสำหรับมือใหม่ อ้อยอุตส่าห์ทำวิดีโอให้ดูนะเนี่ยดูกันไปนะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะ ได้แล้วรังที่สองผ่านไปจากทุกคนนะคะ นี่รังที่สองไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะนี่เขามองดูย่นๆเราพับไม่ดีตรงนี้เอาไม่เป็นไรละมันมองดูมั่วๆอย่างที่บอกแหละนี่ยังแทบจะมองไม่เห็นเลยขนาดตัวเองยังมองไม่เห็นเลย นะคะพอแล้วนะ อะไรที่เราพอผ่านได้อะสำหรับงานพวกนี้ถ้าเป็นลายๆอะเราอย่าไปเลาะหรืออะไรเพราะว่าการเลาะอะยิ่งทำให้เราแบบยังไงอะผ้าลุ่ยไปใหญ่เลยแล้วอันนี้ผ่าไปแล้วนะแล้วก็มาเปิดตรงนี้ต่อค่ะ ดูกันไป5 ลังแบบเต็มๆเลยอ้อยเคยทำมีสอนเป็นสีขาวนะเสื้อพยาบาลแต่นานแล้วแต่ปีที่แล้วนู่น ตรงนั้นดีดูง่ายแต่นี่ไหนๆว่าก็ทำแล้วไงก็เลยดูผ้าลายมั่ง เดี๋ยวทุกคนบ่นอีกนะว่าโอ้ยผ้าลายเคยทำซิปผ้าลายไปไง มองไม่เห็นอาจจะ ดูไปเนี่ยแหละ ไปแล้วเราทำงานจริงๆอ่ะลายหรือไม่ลายเราก็ต้องเจอเนี่ยแหละ ดูไปแบบลายๆเนี่ยแหละ นะ พลิกเข้ามาพอขีบแล้วนะอย่างที่บอกขีบดีๆ ทีนี้เราเริ่มเห็นชัดแล้วลายตรงนี้เรามั่วไม่ได้แล้วนั่นนี่มั่วหมดตรงนี้ไม่ได้แล้วนั่นนี่ตรงนี้เขาเริ่มชัดแล้วเพราะลายเขาเริ่มจางแล้วค่ะ เขาเป็นเสื้อแบบยังไงอะ มีพื้นแก่พื้นอ่อนในตรงนี้นะเราก็ดูไว้เนี่ยนะคะ จับคนละครึ่งจ้ะปิ้นเขาให้ได้ ปิ้นเขาให้ได้นะ จับคนละครึ่งให้ได้จ้ะ เนี่ยนะ เนี่ยมองดูเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวจับพับก่อน เย็บก่อนนะคะ จัดบางทีข้างในเราต้องจัดใหม่ด้วยเนี่ยนี่นะให้เขามองดูเป็นอย่างเงี้ยแบบเป็นแฉกๆแล้วเราก็ดูข้างนอกอีกทีนึง นะทีนี้เราก็ นี่แหละจับไป นี่ค่ะย้ำให้ดีอย่าไปกินตัวเสื้อถ้ากินตัวเสื้อนี่คือเลาะแล้วขาดนะจ๊ะ นี่ตรงนี้เราก็จะได้แบบนี้ค่ะทุกคนนะได้แล้วหนึ่งลัง ตรงนี้เหลืออีกฝั่งหนึ่งเนาะอ้อยก็จะมากัดแบบนี้ค่ะ ปิ้นเขาขึ้นมา อันนี้เหมือนกับเราละเย็บลังน้อยกว่าเพื่อนนะเขาก็เลยมองดู ไอ้นี่นะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ ปิ้นผ้าให้เต็มหน่อยนะคะมันจะได้มองดู ไม่ผอมเกินไป นี่นะเราก็กัดไว้เงี้ยกัดเพื่อให้กันให้เขาอยู่แบบตำแหน่งที่เราต้องการอ่ะให้เขาปิ้นอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ รวมกันแล้วทั้งลังอ่ะซ้ายขวาจะได้หนึ่งกระเบียด นะคะทีนี้เราก็มาจับนี่ต่อ จับด้านนี้นะพลิกไปพลิกมาเนี่ยละ แล้วก็จัดไอ้ตรงสามเหลี่ยมที่เราขีบไปเนี่ยคือให้เขาเป็นตั้งฉาก หลังจากนั้นเราก็เย็บไปค่ะ เย็บไปนะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยความที่เราย้ำเขาก็จะแน่นนะคะทุกคนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะตัวนี้เนาะ มันทำไมเป็นอย่างนี้เลยอ่ะผ่านะคะ นี่ผ่าครึ่งแบบนี้นะ ผ่าเสร็จปุ๊บเราก็มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ต้องขับขีบเป็นมุมค่ะ ตอนนี้แหละเริ่มผ้าพื้นแล้วทีนี้เราจะมองเห็นชัดแล้ว ต้องทำดีๆนะคะ ผ้ามันบางด้วยไงตัวนี้เนาะอัดกาวเราก็ยังบางนะทำยากเนี่ย นี่นะคะขีบนะ ขีบตั้งฉากนะทุกคนนะ อะไรกันเราก็เอาผ้าขึ้นมา นี่นะจับแบบนี้ค่ะ จับพลิกเขาขึ้นมานะให้ได้ครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมที่เราขีบไปเนี่ยคือเขาชอบออกมาข้างนอกเราจะต้องจับเขาดีๆเนี่ยแบบนี้นะคะจับให้เขาพับเข้าไปข้างในให้ได้นะเราอย่าให้เขาออกมา เพราะว่าถ้าเราเย็บแล้วเขาออกมาเราต้องไปเลาะนะ อยู่โชว์ไม่ได้นะ ตรงนี้เราต้องจับเนี่ยตรงนี้ผ้าพื้นเราจะมองดูยากแล้ว นี่นะคะเราก็จับแบ่งครึ่งค่ะ จับแบ่งครึ่งแบบนี้ให้ตั้งฉากแบบนี้นะหลังจากนั้นเราก็เย็บตัดหัวก่อนค่ะ ถ่ายตัวไหนมาถ่ายตัวนี้เนาะยิ่งทำยากกว่าเพื่อนอย่างนี้ นี่จ้าแบบนี้นะคะได้แล้วค่ะ ค่ะเราก็จะมาสู่ขั้นตอนของรังสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเราขีบออกมาแล้วนะคะแบบนี้นะขีบเป็นมุมแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าเข้ามาด้านในค่ะนะคะพลิกเข้ามาค่อยๆพลิกนะ ไม่ต้องรุนแรงมากเพราะอย่างที่บอกเราขีบไว้คือเขาจะอ่อนแอค่ะผ้านะ คือเขาจะมองดู ลุยง่ายนะคะเมื่อเราพลิกออกมาเนี่ยอันนี้จะเห็นชัดนะรังแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จับค่ะ จับพลิกนะ หลังจากนั้นเราก็จับพลิกนะคะ นี่นะจับแบบเนี้ยตรงเนี้ยเนื้อผ้าตรงเนี้ยให้ได้แบ่งครึ่งกันนะคะอันนี้จะเห็นชัดแล้ว เพราะว่ารังนี้เขามองดูเป็นผ้าพื้นแหละเราใช้ลายเจาะนะคะ อันนี้นะนี่แบบนี้ค่ะ เราก็จับแบ่งครึ่งแบบให้ได้แบ่งครึ่งนะคะ เวลาเราตัดเย็บตัดเขาจะได้เท่ากันนะคะจับแบบนี้นะนี่แบบนี้ค่ะเราก็จะดูหลังจากนั้นเมื่อจับได้แล้วฝั่งนี้เราก็มาจัดได้ในต่อมองดูว่าเขาไม่ปิ้นมานะไม่ปิ้นมาข้างนอก สามที่เราขีบไปเนี่ยคือเขาไม่ปิ้นออกไปข้างนอกคือเขามาอยู่ข้างในเพราะเราจะต้องเย็บตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ตัดเขานะคะตัดมุมเขาให้คมเลยนะคะ จับดีๆจับได้แล้วนะคะหลังนั้นเราก็วาง ตั้งฉากดีๆค่ะจัดผ้าให้ดีหลังนั้นเราก็เย็บค่ะเปิดได้ทีๆเลย นี่นะคะเมื่อได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จัดไปนะ รู้สึกว่าผ้าเขาจะพลิกมาข้างในนะที่เราคลิปไปเนี่ยเราก็จับเขาออกมาข้างนอกนี่ ถ้ามันอยู่ด้านในเนี่ยไม่ต้องออกไปข้างนอก เพราะเราจะต้องมาเย็บตัดนะคะ จับใหม่ นี่นะคะแบ่งครึ่งดีๆเมื่อกี้แบ่งครึ่งดีแล้วฝั่งนี้แต่เนี่ยด้านเนี้ย นี่นะคะได้แล้วนะ ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องจับปิ้นใหม่ เอามือดันๆเขาเนี่ยเขาก็จะได้ค่ะนะคะ เนี่ยเราก็ดูแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็มาดูข้างด้านในเหมือนเดิมจัดเขาดีๆค่ะ นี่นะคะจับแบ่งอย่างนี้นะจับให้ตั้งฉากดีๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ เย็บค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนรีดนะคะนี่ตรงนี้ที่เป็นมุมนิดๆเดี๋ยวเราไปรีดเขาก็จะคลายนะคะ ความที่เราแบบเมื่อกี้เรากินผ้าเขาไปหน่อยนะเนี่ย เนี่ยชอบเลยอย่างนี้แหละเนี่ยอย่างไรเราคลิปเราก็คลิปตรงนี้ นี่นะคะจัดใหม่นะ เนี่ยค่ะก็ได้อยู่นะ นี่นะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปรีดนะคะไปรีดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาตัดรังดุมกันนะคะก็เดี๋ยวไปดูไปรีดก่อนนะมาค่ะมาดูกันต่อนะคะหลังจากที่ไปรีดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ รังนี้จะสวยที่สุดนะคะในจำนวนที่เจาะนะก็คือเราจะเห็นว่าเขาจะตั้งฉากแบบนี้เลยค่ะนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่แบบเยินเลยได้ของเรา นี่รังตัวนี้ก็จะเห็นแบบชัดๆหน่อยนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ที่เราเป็นแซกเนี่ยนะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะก็ค่อนข้างใช้ได้นะคะแต่ถือว่ายังไม่เนียบมากนะคะเพราะว่าผ้าเขาทำยากนั่นเองนะตัวเนี้ยผ้าเขาออกบางๆค่ะนะคะทั้งหมด5ลังค่ะเมื่อเราไปรีดแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาตัดค่ะตัดเพื่อให้รังเขามองดูเล็กนะคะนี่เป็นแบบนี้นะเราก็ตัดให้เหลือสักประมาณฝั่งละ1เซนค่ะตรงนี้อยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงครึ่งไม่ถึง1เซนนะตรงเนี้ยเพราะว่าเราไม่ต้องมีเยอะแต่ตรงเนี้ยเหลือที่ประมาณ1เซนเราต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้สำหรับเกาะสอยด้วยค่ะนะคะนี่เราก็จะได้ประมาณนี้รังออกมาก็จะประมาณตรงนี้ฝั่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ1เซนตรงนี้ไม่ต้องถึง1เซนนะคะหัวท้ายเนี่ยนะก็ตัดไปแบบนี้ค่ะทุกคนนะนี่ตัดไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่ตัดไปนะ เนี่ยตัดให้เรียบร้อยคือเรารีดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาตัดนะคะเขาจะได้มองดูไม่พลุงพลังมากนะคะ นี่นะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะก็ลองไปทำตามดูได้นะคะเดี๋ยวเจอผ้าพื้นๆเดี๋ยวอ้อยทำให้ดูใหม่นะแต่พอดีช่วงนี้จังหวะมันได้ไงอ้อยก็เลยทำคลิปให้ทุกคนดูนะ เคยมีสอนเป็นผ้าพื้นนะเป็นผ้าพยาบาลค่ะอันนั้น อันนั้นเจาะเห็นชัดดีค่ะนะคะอันนี้มันผ้าลายเนาะมันเป็นงานหน้าร้านจริงๆอ่ะทุกคนนะเพราะอ้อยไม่ได้ทำแบบสมมุติขึ้นมานั่นเองนะคือเป็นงานหน้าร้านจริงๆแล้วอ้อยก็ตั้งกล้องถ่ายให้ทุกคนดูเท่านั้นเองนะคะเมื่อเราได้ออกมาแล้วก็ลักษณะของก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะเราจะเห็นว่าเส้นกลางหน้าของเราที่เราขีดไปเนี่ยเราก็ขีดแต่งได้นะเนี่ยอันนี้ ขีดแต่งไป เอาไว้เย็บกลับต้องให้เขาเป็นเส้นตรงๆเลยนะคะทุกคนนะเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ แต่งไปเวลาเราเย็บกลับสาบเราจะได้ไม่ต้องมาเส้นเขาจะได้ไม่ขดๆงอๆนะคะ นี่นะคะส่วนสำหรับตรงนี้เป็นการเจาะกระเป๋านะคะช่วงที่เราเจาะกระเป๋าเนี่ยเราก็จะรีดกาวเพราะว่าเราต้องใช้กาวช่วยเพราะอย่างที่บอกกันแหละการเจาะเพราะผ้าเราไม่ได้อัดกาวแต่ถ้า ผ้าชิ้นไหนอัดกาวเราก็ไม่ต้องมารีดแบบนี้นะคะก็เพราะว่ากาวเขาจะอยู่เต็มผืนอยู่แล้วนะคะนี่เมื่อเราก่อนจะเจาะนี่อ้อยสอนไปแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วนะ ดูได้ทั้งทางเพจและทาง YouTube เลยค่ะนี่วิธีการเจาะหลังจากที่เรารีดแล้วอ้อยก็จะรีดขีดออกมาแบบนี้นะคะ ขีดออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาวัดตรงกลางหน้านี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปวางผ้าแปะซับในนะ นี่เราก็จะต้องดูก่อนค่ะว่านี่แบบนี้นะนี่อ้อยแถมให้ดูนะเป็นนี่ค่ะดูกันไปเนาะ ทีนี้เราต้องการ5นิ้ว3กระเบียดใช่ไหมเราก็ติ๊กข้างนอกได้เลยค่ะ นะคะ นี่5นิ้ว3กระเบียดแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะช่วงนี้คือทุกคนจะเห็นว่าอ้อยกิ้งจากเส้นล่างลงมานะแล้วเวลาเราวางทาบอ่ะเราจะวางทาบอยู่ที่1กระเบียดค่ะ ตรงนี้นะเนี่ย เราจะเอาสันทบอะวางทาบอ้อยสอนไปแล้วค่ะเดี๋ยว คลิปนี้ก็อยากจะสอนอยู่นะเนี่ยแต่ผ้าเขาก็ลายเหลือเกินเนาะ นะเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะลองไปฝึกเจาะดูนะคะสำหรับรางนะตัวนี้ก็นี่นะคะนี่ชอบรางนี้มากที่สุดเลยสวยตัวเนี้ย นะเพราะผ้าเขาทำยากเนาะทุกคนนะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า